อืม อืม ครับ วันนี้มีเสือสะดุ้งไฟครับผม มากินด้วยกันเด้อครับ แซ่บๆกัน <laughs> โคชนายสวัสดีครับ มาพี่น้องวันนี้ได้เสือสะดุ้งไฟเพหอมๆอย่างไม่ไหม้เลยครับอุ้ยอุ้ยฮ้อน <laughs> ฮ้อนฮ้อนอ่ะมาได้ครับด้วยทางไกลทางไกลทางสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมพูชา เกาหลีญี่ปุ่นเอเชียยุโรปอเมริกาไม่เก็บกันพี่น้องจินเจ้าอันนี้เป็นนามเด่นอันจิตเอิกบอเหนืองฝานึกช้ำงอนเหวยเงามาพี่น้องอืมเหนืองจำแจว ขอ หั่นนะพี่น้อง อืม ว้าวซิม อืม อืมครับ อืม ช่ำ ไปกินน้ำกันเด้อครับเด้อ ไป เดี๋ยว เดี๋ยวสิหั่นเราจัดจานมากินน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ไป เสร็จเรียบร้อยช้ำๆพี่น้องมา อืมขอคำหนึ่งกัน อืม อืม แซ่บ บ่ต้องย่างให้สุกหลายพี่น้องย่างให้สะดุ้งไฟเนี่ยนี่แหละแบบเนี้ย อ่ะเดี๋ยวว่าเสียวจะน้ำกับโซ่มา อ้าย อืมงอนหลำแซ่บหลายเด้อ อืม อืม แดดลมลมตกนะพี่น้องนะ กับแก้มยังดีนี่นะ อืม มา ช่องนี้ขาดพิธีใบครับ มาสี่ลูกสี่เม็ด เบาๆ อืม อืม ครับ อืมครับครับครับ อืม อืม จะให้เจ้าที่เพิ่นกันนะ ซ้ำๆ อืม เพิ่นก็อยากกินน้ำเฮาด้วยเนาะเด้อมารับกัน นะ มาป่านนี้ จวดจวด อืม Today I have a grilled beef brisket today. Very nice. I love it. Mm-hmm. อืม อืม มาได้ครับเด้อเนี่ยผมกินในช่วงที่ห้าหกโมงห้าโมงน่ะ มากินน้ำกันพี่น้อง อืม อากาศร้อนๆเขาได้หาได้เฮ็ดตอนแรงๆเอา อืม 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 แซ่บ อืม แซ่บมาก อืม อืม แซ่บ อืม อืมหลวงทำงาน อืม อย่างมันมันหอม ย่างแล้วกินรสพี่น้องเด้อ จะย่างแล้วเอาเก็บไว้เพราะว่ามันจะเป็นไข่ อืม แซ่บ อืม อืม ช่วงนี้ไม่ได้ไปตลาดเช้าหลาย แม่ค้าตลาดเนาะระเด็ดมีบ่เนาะ เดี๋ยวหาซื้อผักกัน ว่าช่วงนี้หนาหนาวอาจจะมีนะ อืม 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 ไก่ดำ อืม จับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแรงใจเนาะครับเนาะ ช่วงนี้อาจจะบ่มีคลิปยาวลงครับพี่น้องต่อเติมบ้านอยู่จะมาอัปเดตสีอะไรสดอยู่ดอก เห็ดใหม่เบิดเด้อ เอาตัวโครงสร้างไปเถอะ อืม ครับ ตกแต่งภายในเบิดทุกอย่าง เห็ดไม่ได้ดีเราเห็ดเห็ดอะไรเห็ดมันเด็ดเทีเดียวละ อืม อืม ครับ อืม อืม อ๋อมีแห้ง เดี๋ยวคนมากินหมูเด้เนาะพี่แซ่บได้คุยกันเด้มันม่วนเด้ อืม อืม เดี๋ยววันจันทร์ไปเลาะเพิ่นหยุดกัน <coughs> กับแซ่บสุ มีส่วนมากินอยู่คน หลังบ้าน อืม ครับ อร่อยมากครับ อืม ไก่ละ เบิด นะ มาลูกสวยๆกันอ่ะ สุดท้ายท้ายสุดนี่ อุ้ยเราต้อง พิธีเข้าต้องมีได้สุดท้ายนะพี่น้องนะ บริติดนะครับเด้อ กินเป็นกระใส แค่นี้บายนั่นดอก มีคนว่าติดแล้วเหล่าสมบัติติดเหล่ามันติดเท่า <laughs> อ่ะ อืม อืม ทำมากอืม อืม ยอด มา อร่อย แซ่บหลาย อืม มา แซ่บ very good delicious งอนหลำ จุงกะ <laughs> สีเล็กโอเคมาวันนี้ผมพ่อสีพี่น้องมื้อหน้าผมหาวันนี้เด็ดมูแซ่บมากินให้เบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายชาวชาววีเซนบ๊ายบายครับเอิญยังเงียว love you all love you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย Terima kasih banyak บ๊ายบาย love you. <laughs>